องค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลานแจกถุงยังชีพ สู้ภัยโควิดไปด้วยกัน วันที่ 28 เมษายน 2563 นายธนพิพัฒน์วิทูชุลีโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานผู้นำชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขร่วมกันมอบถุงยังชีพตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชน เพื่อบรรเทาทุกข์จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้แก่ประชาชนในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลหน้าพระลาน ซึ่งเป็นที่ของนายวิบูลย์สุขอนันตธรรมได้มอบพื้นที่กว่า 1 ไร่ 2 งานให้องค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลานไว้ใช้ประโยชน์ให้ประชาชนในพื้นที่หมู่ 12 และเป็นที่ประชุมประชาคมและออกกำลังกายในวันนี้จึงได้เป็นที่จัดงานแจกข้าวสารอาหารแห้งกว่า 2,000 ถุงเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ในครั้งนี้อีกด้วย